สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลนักพูดสร้างแรงบันดาลใจจากอดีตนะครับ เขาคนนั้นก็คือ เอิร์ล ไนติงเกล สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Listen to this every day it change your life ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ฟังสิ่งเหล่านี้ทุกวันแล้วมันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณ มาจากช่องที่ชื่อว่า Mindset of Excellence เนื้อหาในคลิปจะเป็นยังไง ลองฟังกันดูนะครับ ผมอยากเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจมากที่สุดในโลก นั่นคือ ทำไมคนคนหนึ่งถึงได้กลายมาเป็นคนในแบบที่เขาเป็น ทำไมเด็กชายหรือเด็กหญิงตัวเล็ก ถึงเติบโตมาเป็นคนแบบที่เขาหรือเธอเป็น ผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้ได้คาดการไว้ว่า พวกเราส่วนใหญ่ใช้ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองทั้งหมด เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงขนาดบอกว่ามันเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าเราส่งมอบตัวเองเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งที่กำลังทำในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นงาน ครอบครัว ทุกคนที่เรารู้จัก และสภาพแวดล้อมทั้งหมดของเรา แต่มันก็ยังหมายความว่าเราได้รับเงินเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเบิกบาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนจากสิ่งที่ทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า ผู้เชี่ยวชาญทุกคนเห็นตรงกันว่า ภายในตัวของพวกเรามีศักยภาพหรือกระทั่งเป็นอัจฉริยภาพที่เราเก็บเอาไว้ และล้มเหลวต่อการนำออกมาใช้ ทำไมนะหรือ นั่นก็เพราะผู้คนส่วนมากโดยธรรมชาติแล้วย่อมปรารถนาความสำเร็จ แล้วความสำเร็จหมายถึงอะไรกันแน่ ทำไมคำคำนี้ถึงได้โด่งดังไปทั่วโลกนักหนา คนส่วนมากไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสำเร็จนั้นคืออะไร และในเมื่อเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปมองหาจากที่ไหน ความสำเร็จไม่มีอะไรที่มากไปกว่า การตระหนักถึงอุดมคติที่คู่ควร ซึ่งหมายถึงไม่ว่าใครคนใดก็ตามที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร หรือกำลังไปที่ไหนอยู่ นั่นแหละครับคือความสำเร็จ บุคคลใดก็ตามที่มีเป้าหมายในงานที่เขากำลังทำอยู่ คือผู้ประสบความสำเร็จ นี่จึงหมายความว่าเด็กน้อยจากโรงเรียนมัธยมที่ตั้งใจเล่าเรียนเพื่อจบม หก กับเด็กหนุ่มที่กำลังมุ่งมั่นเพื่อปริญญาตรี ก็ประสบความสำเร็จพอๆกับมนุษย์คนอื่นๆ เพราะตัวของเขารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร ทำไมถึงตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า แต่ในทางกลับกัน ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่รู้ว่าเขาทำงานไปเพื่ออะไร หรือว่าตัวเขาต้องการอะไรกันแน่ มันคือการไม่มีเป้าหมายว่าทำไปเพื่ออะไร ตามคำนิยามนี้ก็เท่ากับเขาไม่ประสบความสำเร็จ งั้นถ้าตามคำนิยามง่ายๆแบบนี้ ทำไมทุกคนถึงไม่ประสบความสำเร็จกันล่ะ มันก็ควรจะง่ายเหมือนกันไม่ใช่หรือ แต่การสำรวจได้ระบุไว้ว่ามีคน สิบเก้า จาก ยี่สิบ คน หรือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย ไม่ใช่แบบนั้นเลย ที่จริงมีการสำรวจพนักงานหลายพันคนด้วยการถามว่าทำไมพวกคุณถึงได้ตื่นนอนและออกไปทำงาน พวกเขาเหล่านั้น สิบเก้า จาก ยี่สิบ คนตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน สิบเก้า จาก ยี่สิบ คนไม่มีความคิดคลุมเครือเลยแม้แต่น้อยว่าทำไมพวกเขาถึงได้ตื่นนอนและออกไปทำงาน และภายใต้คำถามที่โลดโผนนี้ พวกเขาตอบกลับมาว่า ก็นะ ใครๆเขาก็ทำงานกันหมด ผมว่าถ้าตอบแบบนี้นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ดีที่จะลาออกเลยนะครับ ที่จริงแล้วมีหลักการทั่วๆไปที่คุณน่าจะจดจำเอาไว้ สิ่งนั้นก็คือ หากมีอะไรที่คนจำนวนมากทำตามๆกันไป ไม่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็ตาม หากตัวคุณทำในสิ่งตรงข้าม คุณจะไม่ผิดพลาด ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้คุณเก็บไว้ในใจ ปัญหาของผู้คนส่วนใหญ่ก็คือ พวกเขากำลังเล่นเกมที่ไม่คุ้มค่ามากที่สุดในโลก และชื่อของเกมนั้นก็คือ เกมที่เรียกว่า ทำตามคนที่ทำตามคนอื่น มีเรื่องเล่าของเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีร้านขายเครื่องประดับที่เป็นเหมือนร้านอื่นๆทั่วไป และมีนาฬิกาขนาดใหญ่ที่คนภายนอกสามารถมองเห็นได้จากทางหน้าต่าง และทุกๆเช้าเขาสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาหยุดที่หน้าต่าง และปรับนาฬิกาพกของเขาให้ตรงกับนาฬิกาในร้าน เขาทำแบบนั้นเป็นเวลาหลายปี แล้ววันหนึ่ง ชายเจ้าของร้านอยู่ด้านนอกเพื่อกวาดทางเท้า เขาก็เลยถามผู้ชายคนที่มีนาฬิกาพกว่า ทำไมคุณถึงได้ปรับเวลาตามนาฬิกาเรือนใหญ่ของผมล่ะ ผมสังเกตเห็นคุณทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว ผู้ชายคนนั้นตอบว่า ตัวของเขาเป็นหัวหน้าคนงานที่โรงงานขนาดใหญ่ และอยากให้แน่ใจที่สุดว่าเวลาของเขานั้นถูกต้อง เพราะเขาต้องเป็นคนที่เป่านกหวีดเลิกงานตอนเวลาห้าโมงตรงทุกวัน ชายเจ้าของร้านมองหน้าหัวหน้าคนงานด้วยสีหน้าประหลาด และพูดว่า ตลกดีนะ เพราะผมก็ตั้งนาฬิกาเรือนใหญ่ที่หน้าต่าง ตามเสียงนกหวีดเลิกงานตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วย รู้อะไรไหมครับ เวลาของจริงอาจจะคลาดเคลื่อนไปหกเดือนเลยก็เป็นได้ เรื่องที่เล่านี้เป็นกรณีของคนคนหนึ่งที่ทำไปตามสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้อง โดยไม่ตรวจสอบแหล่งอ้างอิงเลย ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมขอแนะนำว่า อย่างน้อยเราควรตรวจสอบแหล่งอ้างอิงของตัวเอง และถามว่าบุคคลที่ฉันกำลังติดตาม ตัวของเขากำลังเดินทางไปยังเส้นทางที่ฉันอยากจะไปหรือเปล่า ผมขอเล่าเรื่องราวที่เราเรียกกันว่าคนหนุ่มตามค่าเฉลี่ยทั่วไปในสังคมตอนนี้ เวลาที่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเกิดมามีเพียงอย่างเดียวบนโลกที่เขาสามารถทำได้นั่นคือเริ่มต้นคิดพูดและทำเหมือนเหมือนกับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวของเขานั่นคือทั้งหมดที่เขาสามารถทำได้แล้ว หากเด็กคนนั้นอยู่ผิดกลุ่มก็มีโอกาสถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะคิดพูดและทำไปตามสิ่งที่ผิดนั้นด้วย กลุ่มผู้คนที่อยู่รอบๆนั้นเป็นผู้คนที่ยอดเยี่ยมพวกเขามอบความรักและจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เด็กคนนี้ประสบความสำเร็จ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พวกเขาเองก็ยังไม่มีคำตอบที่จำเป็นสำหรับการเติมเต็มในฐานะของมนุษย์ หากเขาจะประสบความสำเร็จที่ต้องการหากเขาต้องการลงลึกไปถึงศักยภาพอันเป็นอัจฉริยภาพที่อยู่ภายในลึกๆที่รู้ว่าตัวเองมีอยู่และเพื่อดึงมันออกมาเขาจะต้องทำในสิ่งที่ต่างออกไป และในตอนที่เขาเข้าโรงเรียนซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเป็นเด็กชายก็คือการได้เป็นที่ชื่นชอบของเด็กผู้ชายคนอื่นๆและในช่วงอ่อนวัยนี้เขาเริ่มที่จะติดตามเด็กผู้ชายคนอื่นๆในวัยเดียวกันเพราะเด็กคนนั้นก็อาจไม่รู้อะไรที่มากกว่านั้นรวมทั้งก็อาจไม่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำเสียด้วย ตั้งแต่ปีแรกที่เข้าโรงเรียนผ่านไปปีแล้วปีเล่าเขาได้ก่อร่างสร้างตัวเองให้กลายเป็นค่าเฉลี่ยของเด็กชายที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาพยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่นทั้งที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับมนุษย์ที่จะเป็นเหมือนคนอื่นเมื่อเรียนจบเด็กผู้ชายคนนั้นก็เติบโตขึ้นมาเขาอาจตัดสินใจเข้ารับราชการทหารและอีกครั้งที่เขาก็เข้าสู่รูปแบบที่เหมือนเหมือนกัน เมื่อเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาก็ออกจากโรงเรียนออกจากราชการทหารแล้วจะทำอะไรต่อไป ถ้าตามกฎแล้วเขาก็จะกลับไปที่บ้านเกิดเว้นแต่เขาจะแต่งงานก็อาจย้ายไปอยู่ที่บ้านเกิดของภรรยาแทน หากเขากลับไปยังบ้านเกิดโสดแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไป เช้าวันหนึ่งเขาอาจยืนอยู่ที่มุมตึกแล้วบังเอิญเจอเพื่อนสมัยเรียนที่เข้ามาทักถามว่าชาลีตอนนี้นายกำลังทำอะไรอยู่หรือ เขาก็ตอบก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่นะ เพื่อนก็เลยบอกว่าแล้วทำไมนายไม่มาทำงานที่เดียวกันกับฉันล่ะมันเป็นที่ที่ดีมากเลยนะมีสวัสดิการครบถ้วน เขาซึมซับทุกอย่างและเป็นอีกครั้งที่มีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเลือกงานแรกแบบสุ่มๆโดยไม่ได้คิดอะไรเลยต่อมาสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดในโลกที่เขาจะทำก็คือคอยดูว่าคนอื่นๆทำงานของพวกเขาแบบใดเพื่อที่เขาจะได้ทำแบบเดียวกันด้วยการสันนิษฐานว่ามันเป็นสิ่งปกติสำหรับเขาโดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องคิดอะไรแค่ทำไปตามนั้น เมื่อผ่านไป ห้าสิบ ปี ในยุคทองที่ทุกคนใฝ่ฝันมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ ถามว่าเขาจะทำอะไรกับ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เรามาดูกันอย่างใกล้ชิดดีกว่า เรารู้ว่าเขาทำงานประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งจะเหลือเวลาประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ที่เขาไม่ได้ทำงานหรือว่านอนหลับ เวลาว่าง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ ถึงจุดนี้ตัวของเขาแต่งงานแล้ว มีบ้านหลังเล็กๆ มีรถยนต์คันเล็กๆ และสิ่งที่เขาจะทำเมื่อมีเวลาว่าง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นั่นก็คือ เขาจะทำในสิ่งที่มันเหมือนกับเพื่อนคนอื่นทำในเวลาว่าง ซึ่งมันก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย ในวันปกติเขาเลิกงานตรงเวลา ขับรถกลับบ้าน เข้าไปในครัว จูบภรรยาและบอกว่า วันนี้ผมเหนื่อยจัง ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า เขาต้องได้ยินพ่อของตัวเองพูดแบบนี้ตั้งแต่ในอดีตว่าเขาเหนื่อย ก็เลยหยิบมันมาใช้พูดทุกๆคืนเมื่อกลับมาถึงบ้าน เขากินมื้อค่ำ จากนั้นก็เดินเข้าไปที่ห้องนั่งเล่น และเปิดกล่องเพื่อใช้ในการหลบหนี และคาดหวังว่าภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที จอจะสว่างขึ้น ระหว่างนั้นเขาก็อาจจะหาอะไรทำ แล้วจอก็สว่างขึ้น เขาเห็นผู้คนใส่เสื้อผ้าย้อนยุคตลกๆ และฆ่าฟันกันเองในอัตราที่รวดเร็วมากๆ หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเห็นพ้องกันว่า ครอบครัวตามค่าเฉลี่ยทั่วไป จะได้เห็นความตาย การหลั่งเลือด และการสังหารในโทรทัศน์ของเขา ภายในหนึ่งสัปดาห์ที่มากกว่า การตรึงกางเขนนักโทษ หกพัน คน ทางตอนใต้ของกรุงโรมในอดีตเสียอีก เขานั่งดูอยู่แบบนั้น ห้าหรือหก ชั่วโมง หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาว่างทั้งหมด ซึ่งเป็นไปตามสถิติที่บอกไว้ล่าสุด ไม่มีอะไรที่ผิดในเรื่องนี้ นอกเสียจากว่าเขาจะต้องทนดูคนอื่นที่มีรายได้ที่ยอดเยี่ยม ในอาชีพที่เขาแสวงหา ขณะที่ตัวเองไม่สามารถหาได้เลยแม้สักนิด และมีเพียงแค่สองอย่างที่คุณจะได้จากการดูทีวี นั่นก็คือ ตาที่แดงก่ำและสมองที่กลวงเปล่า บอกไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่การกล่าวโทษทีวี เพราะผมเองก็มีทีวีอยู่ที่บ้านสองเครื่อง มีรถยนต์สองคันด้วย แต่ผมก็ไม่ได้ขับรถไปตามท้องถนนตอนกลางคืนเป็นระยะเวลา หก ชั่วโมงติดต่อกัน แต่ถ้ามีโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจเหมือนการแข่งกอล์ฟ หรืออะไรที่ผมอยากจะดู ผมก็ไปดูเลย แต่เขากลับนั่งอยู่ที่ตรงนั้นเป็นเวลา หก ชั่วโมง จนกระทั่งภรรยาที่แทบจะรับภาระงานบ้านทั้งหมดมาบอกเขาว่า ชาลี นี่ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะ พรุ่งนี้เช้าคุณต้องไปทำงาน เขาจึงปิดทีวีและเข้านอน แล้วในเช้าวันต่อมา เขาก็ทำเรื่องเหล่านี้ซ้ำๆไปทุกวันตลอด สี่สิบ ปี เมื่อผ่านไป สี่สิบ ปีที่มันจะมาถึงอย่างรวดเร็วจนไม่ทันรู้ตัว เขาก็อาจจะตายตอนอายุ แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ ปีด้วยความเหนื่อยหน่าย และด้วยการแพทย์ยุคใหม่ ปัญหาก็คือมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า บางทีนั่นอาจไม่ใช่ชีวิตที่ชาลี ผู้ชายคนที่เราสมมุติขึ้นมาอยากจะใช้เลย แต่ถ้าเขาอยากใช้ชีวิตแบบนั้น มันก็เป็นเรื่องของเขา เพราะเราอยู่ในยุคสังคมเสรีที่เขาจะทำอะไรก็ได้แต่มันจะเป็นเรื่องเศร้าหากเขาจำต้องใช้ชีวิตแบบนั้น เพราะขาดการตัดสินใจด้วยตัวเองอย่างสิ้นเชิง ที่เขาใช้ชีวิตแบบนั้นก็ด้วยเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง หรือทำตามเพื่อนๆไป โดยสันนิษฐานว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้วิธีการใช้ชีวิต เรื่องเศร้าก็คือ พวกเขาล้วนไม่เคยเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตกันเลย จากบันทึกของมนุษยชาติทั้งหมดเขาไม่เคยค้นพบเลยว่าตัวเองเป็นใคร เขาไม่เคยเข้าถึงขีดความสามารถที่อยู่ลึกข้างในตัวเองได้เลย เขาไม่เคยเรียนรู้ว่าเขาสามารถมีสิ่งที่ต้องการในชีวิตได้ เขาสามารถเป็นผู้ควบคุมและสร้างโชคชะตาให้กับตัวเองได้ ซึ่งมันน่าเสียดายมาก ว่าแต่แล้วสิ่งที่จำเป็นคืออะไรกันแน่ ผมคิดว่าสิ่งที่จะต้องมีก็คือ เช็คลิสต์ หรือรายการเพื่อเอาไว้ตรวจสอบเหมือนกับที่นักบินใช้ ซึ่งผมคิดว่าความสำเร็จนั้นก็สำคัญไม่ต่างไปจากการขับเครื่องบิน ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าควรต้องมีในรายการที่ใช้ตรวจสอบ เพื่อช่วยให้คนคนหนึ่งมีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น น่าสนใจมากขึ้น ตื่นเต้นมากขึ้น สนุกสนานมากขึ้น สิ่งแรกที่ควรอยู่ในรายการเพื่อการตรวจสอบในความเห็นของผมก็คือ ข้อแรกก็คือคำว่าเป้าหมายคนเราที่ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองจะเดินทางไปที่ไหน เขาก็จะเป็นเหมือนคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ชีวิตไปวันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า เหมือนปลาดาวหรืออะมีบา ซึ่งเขาจำเป็นต้องรู้ว่าตัวเองกำลังเดินทางไปไหนด้วย ย้อนกลับไปในช่วงแรกๆของการเดินเรือ นักเดินเรือเคยเห็นสิ่งที่ประหลาดในทะเลแอนตาร์กติก เขาเห็นภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์สามารถเคลื่อนที่ทวนกระแสลมได้ นั่นย่อมทำให้นักเดินเรือผู้แล่นเรือไปกับลมเกิดความหวาดกลัว จนกระทั่งเขาได้ค้นพบความจริงว่า แท้จริงแล้วภูเขาน้ำแข็งที่เขาเห็นเป็นเพียงเสี้ยวเดียวที่โผล่พ้นน้ำ ขณะที่ก้อนน้ำแข็งส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำ ติดอยู่ในกระแสน้ำที่ยิ่งใหญ่ใต้มหาสมุทร มันกำเนิดไปตามวิถีของมัน โดยไม่คำนึงถึงกระแสลม หรือกระแสน้ำที่พื้นผิวเลยนั่นแหละครับ คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ คือรากที่หยั่งลึกไปสู่กระแสหลักของสิ่งที่เขาเลือกเอง และเขาจะเคลื่อนที่ไปตามทางของเขา โดยไม่คำนึงถึงลมที่พื้นผิว และนั่นจะทำให้เขาได้เปรียบในระยะเวลาสั้นๆ เพื่อที่เขาจะได้พบหนทางที่ตัวเองไปต่อได้ ข้อที่สองของรายการเพื่อการตรวจสอบก็คือ ทัศนคติ ซึ่งถูกเรียกว่าเป็นคำที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามในโลก เพราะมันเป็นทัศนคติที่เรามีต่อโลก หรือต่อผู้คนทั้งหลาย ไม่ว่าทัศนคติอะไรก็ตามที่ผู้คนมีต่อเราเป็นเรื่องธรรมดา แต่พวกเราส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะลืมไปว่า คนอื่นๆจะตอบสนองต่อเราตามทัศนคติที่เขาเองมี และทัศนคติเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้รับ เหล่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆของโลกนั้น ได้ของขวัญจากพระมารดาแห่งโลก เป็นสิ่งที่เรียกว่าการพรางตัว ซึ่งพวกมันสามารถทำตัวให้กลมกลืนไปกับพื้นหลัง โดยที่ไม่ถูกมองเห็น แต่มนุษย์ไม่ได้รับของขวัญแบบนั้น มนุษย์ได้รับของขวัญมากมายมานับไม่ถ้วน นั่นเพราะมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่มีพลังดั่งพระเจ้าในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่รอบๆ ให้เหมาะสมกับตัวเองที่สุด เพราะสภาพแวดล้อมของเขาจะเปลี่ยนแปลงเมื่อตัวของเขาเปลี่ยนไป สภาพแวดล้อมของมนุษย์คือภาพสะท้อนอันไร้ความปราณีของตัวเขาในฐานะที่เป็นมนุษย์ และถ้าเขาคิดว่าสภาพแวดล้อมของเขาสามารถทานทนต่อการพัฒนาได้ สิ่งที่เขาจำต้องทำก็คือพัฒนาสภาพแวดล้อม ซึ่งการพัฒนานี้จะสะท้อนถึงตัวเขาที่เปลี่ยนไปแล้ว ข้อที่สามเป็นคำว่าการคิด ความสามารถสูงที่สุดของมนุษย์ที่สามารถทำได้นั่นก็คือการคิด มีตัวอย่างที่ดีมากจากอาร์ชิบัล แม็กลีด นักเขียนบทละครผู้ได้รับรางวัลพูลิเซอร์ ซึ่งเขาเขียนบทละครที่ยอดเยี่ยมเรื่อง The Secret of Freedom โดยการให้ตัวละครตัวหนึ่งพูดว่า มีเพียงสิ่งเดียวที่เกี่ยวกับผู้ชายก็คือ จิตใจของผู้ชายคนนั้น แล้วส่วนอื่นที่เหลือคุณสามารถพบมันได้ในตัวของหมูหรือไม่ก็ม้า ซึ่งคือความจริง ดังนั้นถ้าเราจะพัฒนาอะไรสักอย่างขึ้นมา นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการเริ่มต้น สิ่งนั้นก็คือการจงใจคิดอย่างมีเป้าหมาย จงใช้เวลาเล็กน้อยในแต่ละวัน นั่งอยู่หน้ากระดาษ และเขียนเป้าหมายของเราไว้ด้านบนสุด เขียนไอเดียต่างๆที่สดใหม่น่าสนใจออกมา ข้อต่อไปเป็นสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกฎ ซึ่งเอเมอร์สันเรียกว่ากฎเก่าแก่ที่ทรงพลัง มันคือกฎแห่งเหตุและผล รางวัลทั้งหลายที่เราได้รับนั้น จะเป็นไปตามอัตราส่วนของสิ่งที่เราได้อุทิศ และบริการที่ส่งออกไป เราทุกคนต่างรู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดี เราบอกเด็กในโรงเรียนวันอาทิตย์ว่า เมื่อหว่านสิ่งใดย่อมได้ผลเช่นนั้น แต่เราลืมเองว่ามันคือความจริง หากคนคนหนึ่งไม่พอใจกับสิ่งที่เขาได้รับอยู่ สิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือ หาวิธีการอะไรก็ได้เพื่อส่งมอบแก่ผู้อื่นให้มากขึ้น บริการที่เพิ่มขึ้น มีเรื่องเล่าว่าบาทหลวงคนหนึ่งที่ขับรถไปตามท้องถนน แล้วทันใดนั้น เขาก็ไปพบเข้ากับฟาร์มที่งดงามมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในชีวิต มันสวยเอามากๆ แล้วเขาก็เห็นชาวนากำลังขับรถไถใกล้เข้ามา จึงทักทายว่า ลูกเอ๋ย พระเจ้าคงอวยพรให้แก่ลูก และฟาร์มที่น่าอัศจรรย์ของลูกเป็นแน่แท้ ชาวนาคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตอบว่า ก็คงงั้นครับ แต่ท่านน่าจะได้เห็นฟาร์มนี้ ตอนที่พระเจ้าเป็นคนทำฟาร์มด้วยพระองค์เองคนเดียวนะครับ และพอบาทหลวงขึ้นเทศในวันอาทิตย์ เขาก็ตระหนักว่าชาวนาแถวนั้นทั้งหมดมีที่ดินติดกันเป็นผืนเดียวกัน แต่มีเพียงคนเดียวที่สามารถจัดการออกมาได้อย่างดีที่สุด พวกเราทั้งหมดก็มีที่ผืนเดียวกัน นั่นคือชีวิตในการเป็นมนุษย์ แต่ละคนสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากมันได้ไม่ต่างกัน ต่อไปเป็นข้อที่สี่ นั่นคือความจริง เนื่องจากทุกอย่างที่เราทำจะได้รับผลสะท้อนกลับคืนมาอย่างเท่าเทียมกัน นอกเสียจากว่าเราจะทำสิ่งนั้นโดยมีฐานมาจากความจริงที่เปรียบเสมือนปราสาททรายที่มันย่อมไม่มีทางยั่งยืนอย่างแน่นอน และต่อไปข้อที่ห้า การวิจัยและพัฒนา พวกเราย่อมไม่อยากทำงานหรือมอบเงินลงทุนของเราให้กับบริษัทที่ไม่มีงบประมาณในแผนกวิจัยและพัฒนาที่เหมาะสม เพราะผลกำไรควรถูกนำกลับมาเพื่อการวิจัยและพัฒนา เนื่องจากอนาคตของบริษัทล้วนขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เช่นเดียวกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่คุณต้องกลับมาถามตัวเองว่า คุณได้จ่ายเงินให้กับตัวเองสำหรับสื่อที่เมื่อคำนวณดูแล้ว มันจะทำให้คุณฉลาดขึ้นมากกว่าปีก่อนหรือเปล่า ดีขึ้นมากกว่าปีก่อน และยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมในฐานะของมนุษย์จากปีก่อนไหม บางทีคุณอาจรักมากขึ้นอีกนิด โกรธน้อยลงอีกสักหน่อย และทำงานได้ดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว คุณจะลงเงินให้กับตัวเองและอนาคตของคุณได้มากเท่าไหร่ เป็นสิ่งที่คู่ควรต่อการครุ่นคิดของคุณนะครับ และข้อที่หก ข้อสุดท้าย ความลับที่ประหลาดที่สุด ในช่วงต้นผมได้พูดไว้ว่า อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กคนหนึ่งได้เติบโตมาเป็นแบบคนที่เขาเป็น แน่นอนมันอาจเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมที่เมื่อย้อนกลับไปหลายต่อหลายพันปี สภาพแวดล้อมย่อมมีผลกับเขาอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนในแบบที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือ เขาเป็นคนที่ตัวของเขาคิดถึงเกือบตลอดเวลา มันเรียบง่ายแบบนั้นเลยครับ และเป็นความลับที่ประหลาดที่สุดอีกด้วย นี่คือสาเหตุที่ความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นี่คือสาเหตุที่เป้าหมายจึงสำคัญมาก เพราะเราจะกลายเป็นแบบนั้น นี่คือสาเหตุที่คนผู้มีเป้าหมายจะสามารถบรรลุสิ่งต่างๆได้ ปัญหาของคนเราไม่ใช่การบรรลุเป้าหมาย พวกเขาล้วนทำได้ แต่มันเป็นการสร้างเป้าหมายให้เกิดขึ้นมาต่างหาก ผมคิดว่ามันคงดีที่จะจดจำเอาไว้ เมื่อเราใช้ชีวิตต่อๆไป มันก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องดีที่ต้องจดจำเอาไว้ หากเราเดินไปตามคนอื่นๆเสมอ เราย่อมไม่อาจบรรลุในสิ่งที่เราปรารถนาที่จะเป็นได้มากกว่าเดิม ซึ่งเรารู้ว่าคุณทำได้ หากเราจะมีคุณค่าอะไรในฐานะของปัจเจกบุคคล เราย่อมต้องมีเป้าหมายที่เป็นปัจเจก ความคิดที่เป็นปัจเจก การกระทำที่เป็นปัจเจก เราต้องไม่คล้อยตามไปตามคนส่วนมาก เราจะรักพวกเขา จะช่วยเหลือพวกเขา จะให้บริการพวกเขา เพราะความสำเร็จทั้งหมดของเราจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการทำสิ่งเหล่านี้ แต่เราต้องไม่สูญเสียตัวตนและเอกลักษณ์ของเราเองด้วย อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานกับความอ้อมค้อมและการไร้ซึ่งเป้าหมาย หากเราอยากเอาอย่างใครมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ แต่จงตั้งใจเลือกคนที่คุณติดตามอย่างดีที่สุด เพราะนี่เป็นเพียงชีวิตเดียวที่คุณมีอยู่ และจงอย่าลืมคำนึงถึงว่าจินตนาการนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่าง และเราสามารถกลายเป็นสิ่งที่เราจินตนาการได้ หากคุณเกิดความรู้สึกจิตตก หดหู่ เหมือนที่เราทุกคนอาจรู้สึกบ้างเป็นครั้งคราว คุณอาจจดจำคำของดีนบิ๊กที่บอกว่า จงทำงานของคุณ ไม่ใช่แค่งานของคุณเท่านั้น แต่ทำให้มากขึ้นไปอีกสักนิด เพื่อประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นจนคุ้มค่ากับทั้งหมดที่ได้ทำมา หากคุณทุกข์ใจหรือสงสัยก็แค่ทำงานต่อไป ใส่หัวใจของคุณลงไป แล้วท้องฟ้าก็จะใสกระจ่างขึ้น จากนั้นคุณก็จะเกิดใหม่ด้วยความปิติอย่างยิ่งยวด ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ ในยุคที่เราใช้เวลาว่างไปจนเกือบหมด จนทำให้เราแทบไม่เห็นความจริงที่ว่า รางวัลแห่งความพึงพอใจทั้งหมดที่เราต้องการนั้น มันไม่ได้เกิดมาจากเวลาว่างที่เราใช้ แต่มันมาจากงานที่เราทำต่างหาก และอย่าลืมความลับที่ประหลาดที่สุดนั่นก็คือ เราเป็นในสิ่งที่เราคิด เอาละครับ เนื้อหาจบลงแล้ว หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดอะไรบางอย่างสำหรับทุกๆท่านนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ